ข้อคิดจากเรื่องราวหนังสือนะครับหนังสือชนะของท่านอาจารย์วีรชัยโกแวร์ ตอนที่ 27 นะครับ ในหัวข้อ มั่นใจในความรักของพระเจ้า คนที่ชอบสงสัยเป็นบุคคลที่น่าสงสาร และเขาต้องตกอยู่ภายใต้ความกดดันแห่งความหวาดระแวง ซึ่งเป็นผลให้โอกาสที่จะก้าวหน้าต้องชะงักงัน ความมั่นใจเป็นความรู้สึกที่สร้างความเข้มแข็งและก็เป็นด่านแรกที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จแห่งชีวิต คุณผู้ฟังครับ คนซึ่งขาดความมั่นใจในตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าความล้มเหลวในอดีตสร้างความชอกช้ำให้แก่ชีวิตของเขา ซึ่งยารักษาบาดแผลในเรื่องนี้คงไม่มีอะไรดีไปกว่า ถ้อยคำจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนหนึ่งพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อที่13ได้กล่าวไว้ว่า แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งซึ่งผ่านพ้นแล้วนั้นเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า คุณฟังคงจะได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ได้พูดอยู่บ่อยๆสำหรับถ้อยคำตอนนี้ คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง คือบุคคลซึ่งมองเห็นภาพของตัวเองในสายตาของพระเจ้า นะครับ เขาตระหนักดีว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างเขาขึ้นมา และเขาเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างไว้สำหรับความล้มเหลวหรือว่าความพ่ายแพ้ แต่เขาถูกสร้างไว้เพื่อชัยชนะและก็ความยิ่งใหญ่ เขาเกิดมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ในตัวของเขาเอง นะครับ นอกจากความมั่นใจในตัวเองเนี่ยนะครับอันเกิดมาจากการรู้ตัวเองว่าเป็นใครแล้วเนี่ยการรู้แจ้งในความรักของพระเจ้าจะช่วยผู้นั้นเนี่ยเกิดความมั่นใจมากขึ้น พระเจ้าเป็นความรัก ถึงแม้ว่า มนุษย์เนี่ยได้ละทิ้งการติดตามพระองค์เพราะเหตุแห่งการไม่เชื่อฟังก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้า จะเปลี่ยนท่าทีโดยแสดงความเกลียดชังต่อเราต่อคนนั้นนะครับพระเจ้ายังทรงประทานแดดฝนฤดูกาล และก็สิ่งต่างๆให้แก่ทุกๆคนโดยไม่ขาดแคลน นะครับการที่พระเจ้าประทานพระบุตรนั่นคือพระเยซูคริสต์นะครับให้เข้ามาในโลกเพื่อที่จะตายแทนเพื่อเราทั้งหลายทุกคนเนี่ยนะครับ คงเป็นเครื่องพิสูจน์เพียงพอแล้วนะครับว่าตลอดเวลาพระเจ้ามีความรู้สึกต่อเราอย่างไร ถ้าพระองค์รักเรามากถึงขนาดนี้นะครับเรายังคงจะเชื่ออีกหรือว่าพระเจ้าพอใจที่จะเห็น ความล้มเหลวของเรา พระองค์อยากให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นเท่าๆกับ อยากจะเห็นเราได้รับความรอด นะครับ ถ้าหากว่าเรามีภาพของพระเจ้าผู้ประกอบด้วยความรักเนี่ยนะครับ ความห่วงใยในตัวเรา เหมือนที่บิดามารดารักบุตรของตนอยู่ในสมองของเราอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับ ความกลัวการล้มเหลวจะละลายหายไปนะครับเราจะกล้าพูดเหมือนกับกษัตริย์ดาวิด ซึ่งปรากฏในพระคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมสดุดีบทที่23ข้อที่4ถึงข้อที่6ว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ แน่ทีเดียว ที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพระองค์ไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า นี่คือสิ่งที่ยืนยัน อย่างชัดเจนในตัวของผู้เขียนเองว่า แม้แต่ในสถานการณ์ ถ้าเปรียบเทียบก็คือว่าในช่วงที่ยากลำบากของชีวิต ในช่วงที่ชีวิตกำลังกดดันกับสิ่งต่างๆรอบด้านปัญหาและอุปสรรคมากมาย จนขั้นที่ เราเองก็หมดสิ้นหวังแต่ มีความหวังเพราะว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้ง นะครับ เหมือนคนเลี้ยงแกะที่ไม่เคยทอดทิ้งลูกแกะ เพราะฉะนั้นความรัก ที่เราจะหวังได้ก็คือความรักของพระเจ้า ผู้เป็นความรักมั่นคงตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาลวันนี้วันนี้แล้วก็สืบไปเป็นนิจนะครับ
ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณ